อ่ะเวลาจะไปเที่ยวแบบนี้มันต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันหน่อยถูกไหม
ถูกต้อง
มันจะเที่ยวอย่างมีความสุขเวลาไปเที่ยวแล้วแบบ
อากาศเปลี่ยนด้วยอะ
ไอคอกแคกแคกไม่สบายนี่มันเที่ยวไม่สนุกนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยควรจะต้องดูแลสุขภาพให้ไม่ป่วยครับผมทีเนี้ยเรามาดูสาเหตุการป่วยของคนเรานิดนึงนะครับแน่นอนว่าต้นเหตุมันก็เกิดมาจากเซลล์ในร่างกายต่างๆนี่มันเสื่อม
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม อยู่มานะครับอายุเพิ่มมากขึ้นการไม่ออกกำลังกายการพักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม ค่ะ
เซลล์ต่างๆมันก็เสื่อมพอมันเสื่อมเนี่ยทำยังไงล่ะครับเราก็ต้องมาฟื้นฟูให้เซลล์ของร่างกายของเรากลับมามีประสิทธิภาพเหมือนเดิมเหมือนกลับมาฟื้นฟูให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนั่นแหละ
อืม ถูกต้องค่ะ
ที่สำคัญนะฮะเซลล์เราต้องดูแลตอนไหนล่ะคำถามคำตอบคือดูแลต้อง 24 ชั่วโมง
อืม
ตลอดทั้งวันครับแบบครบวงจรด้วยนะยิ่งถ้าใครอายุเยอะๆเลข3เลข4แล้วเนี่ยยังไม่ป่วยยังไม่เป็นโรคชุดเขาเรียกว่าชุดปัญหาสุขภาพเนี่ยอันนี้ต้องรีบดูแลเลยถูกไหม
แพ็กเกจ <laughs> ค่ะ
นะครับ
นะคะซึ่งวันนี้ค่ะต้องบอกเลยเรามีตัวช่วยมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือแอปโซเองนั่นเองนะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพที่ต้นเหตุซ่อมแซมสมดุลของร่างกายให้สมบูรณ์ค่ะส่วนประกอบที่สำคัญมีอะไรบ้างบอกเลยค่ะมีวิตามินแร่ธาตุกว่า 40 ชนิดเลยนะคะที่ได้จากผักแล้วก็ผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดไม่ต้องกังวลเรื่องของสารตกค้างค่ะเพราะว่าได้รับรางวัลการันตีคุณภาพทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศหลายรางวัลเลยค่ะ โดยแอปโซเนี่ยเขามี 2 แบบนะคะแอปโซ1แล้วก็แอปโซ2ซึ่งแอปโซ1สำหรับตอนเช้าค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นกรุ๊ปวิตามินที่เหมาะกับร่างกายของเราในระหว่างวัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าแอปโซ1เนี่ยสารอาหารจะส่งตรงถึงร่างกายภายใน 15 นาทีเองค่ะส่วนแอปโซ2นะคะให้ทานก่อนนอน อันนี้เนี่ยจะเป็นแร่ธาตุสารอาหาร ซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายตอนที่เราหลับ แล้วก็ช่วยเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนด้วย คือให้หลับลึกขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่เป็นวัยทองค่ะ นอนไม่หลับปวดเข่าปวดไขข้อต่างๆ และยิ่งถ้าใครเป็นวัยทองนะบอกเลย อันนี้เนี่ยช่วยได้เยอะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเป็นยานอนหลับเพราะว่าแอปโซไม่ใช่ยานอนหลับนะคะ แต่ว่าเป็นสารอาหารเป็นแร่ธาตุที่มีประโยชน์ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยสำหรับสาย 30 สายแรกเท่านั้นนะคะจากปกติเนี่ยแอปโซราคาอยู่ที่
ครับ
6,500 บาท แต่วันนี้พิเศษเพียงแค่ชุดละ 1,990 บาท มีตั้ง 60 ซองค่ะ คือแอปโซ1เนี่ย 30 ซองไว้ทานตอนเช้าใช่ไหม แล้วก็แอปโซ2 30 ซองเอาไว้ทานก่อนนอนแล้วก็มีแถมอีกนะ พิเศษเป็นแก้วปั่นพรีเมียมให้ด้วยอีกจำนวน 1 ใบ โทรมาได้เลยนะคะที่ 1235 หรือไปดูติดตามข้อมูลต่างๆได้ที่ Facebook แอปโซ Thailand หรือจะไปทักทายคุยกันได้ทางไลน์ที่ @AppSo Thailand นะคะ มีแอดด้านหน้าด้วยนะ ย้ำนะคะ 30 สายแรกเท่านั้นต้องรีบโทรเข้ามาสิทธิพิเศษแบบนี้ไม่มีบ่อยๆ เดี๋ยวจะหมดซะก่อน ย้ำๆเบอร์โทรง่ายๆ 1235
ครับพัน 1,990 บาท อันนี้นะครับ ทั้ง 1 และ2เนี่ยก็คือดูแลทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย
ใช่
1 เดือน นะ1เดือนจ่าย 1,990 กับการดูแลสุขภาพคุ้มแน่นอนนะครับ
คุ้ม ค่ะ